ชีวิตของคุณจะไปได้ไกลแค่ไหน ในวันที่คุณไม่มีเขาแล้ว จากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่เล่าเรื่อง และตอบคำถามนี้กันค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะ นี่คือพลังงานรวมค่ะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นในคำตอบของไพ่กันนะคะว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนกันนะ ถ้าวันนี้คุณไม่ได้มีเขาแล้วนะคะ ในใบแรกนะคะ มันเป็นพลังงานของคำว่าการเริ่มต้นใหม่ โอ้โห มันมีคำนี้เลยนะ พอโสดแล้วงานเยอะชิบหาย นึกคำนี้ขึ้นมาได้คำแรกเลย เนี่ยไพ่มันขึ้น1ไม้เท้าแล้วก็8ไม้เท้า งานเข้ามาบึมเลยค่ะ งานเข้ามาแล้วเงินก็เข้ามาด้วย เอาจริงๆนี่ทุกคนจะเห็นว่านี่มีการสับไพ่ถูกไหมคะ ไม่ได้เป็นการแบบเตรียมไพ่ไว้ แต่ไพ่มันเป็นพลังงานแบบ3ใบแรกคือแบบเลิศอะนะคะ คุณจะมีโอกาสในการตั้งตัวใหม่ คุณจะมีโอกาสในการมีงานเข้ามา และปลายทางคือราชาถือเหรียญ มันคือการสร้างความมั่นคงด้วยตัวของคุณเอง ขอดูหน่อยค่ะว่าชีวิตของคุณจะไปได้ไกลขนาดไหนคะ โอ้โห คุณจะมีโอกาสในการที่จะมีคนเข้ามาอยากทำความรู้จักกับคุณเยอะแยะเลยอะ่ะ ในเวลานี้นะ คุณจะกลายเป็นคนที่เลือก จากแต่ก่อนเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่ใจอ่อนและยอมในหลาย ๆ อย่างในความสัมพันธ์ แต่จากพลังงานของหน้าไพ่หลังจากที่คุณเจ็บปวดในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย คุณคัดกรองคนเก่งขึ้นเยอะมาก คุณจะเห็นได้เลยนะคะว่าคุณจะมีความพัฒนาทั้งเรื่องของการงาน ชีวิตของคุณตั้งแต่เริ่มไพ่ที่เปิดมานะ มันจะเป็นคำว่าการเริ่มต้นใหม่ และนำไปสู่ความมั่งคั่งและมั่นคง เพราะราชาถือเหรียญเนี่ย มันคือที่สุดของไพ่เหรียญแล้วอะหมายความว่าคุณจะมีโอกาสในการสร้างความมั่นคงด้วยตัวเอง และนอกเหนือจากนั้นมีคนเข้ามาคุย ซึ่งตัวคุณเองเนี่ย จากประสบการณ์ที่เจอความสัมพันธ์ที่ไม่โอเค คุณจะคัดกรองคนเก่ง คุณจะรู้เลยว่าคนไหนเข้ามาดี เข้ามาไม่ดี สันดานดี สันดานไม่โอเค หรือมาจริงจัง หรือมาเล่นๆ เพราะตัวคุณในเวลาเนี้ย คุณจะไม่ยอมเสียเวลาไปกับความสัมพันธ์ ที่ทำให้คุณสูญเสียพลังงานอีกเด็ดขาดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ชีวิตของคุณเนี่ย คุณจะเจอคนที่เป็นแบบเดียวกับคุณเลย คนคนนี้เป็นคนเก่ง คือ ทำไมไพ่มันสวยจังวะ จริงๆนะเนี่ย คือเนี่ย สับไพ่ตลอดอะ ไพ่ทำไมร้อยเรียงดีจังเลยอะ เนี่ยนะคุณดูนะพอมันหยิบมาเรื่อยๆราชินีเจอราชา เป็นคนที่เก่งเหมือนกัน เป็นคนที่มีความชัดเจนเหมือนกัน และเนี่ย จบคำนี้ คุณจะมีโอกาสในการสร้างชีวิตคู่ชีวิตใหม่ที่มันดี โอ้ย อะไรไม่ดีก่อนไพ่ดีทุกใบอ่ะแล้วเป็นแบบความหมายที่มันร้อยเรียงกันมากเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ยังวนเวียนกับอะไรเก่าๆพลังงานไพ่สำหรับคลิปนี้นะเฉพาะคลิปนี้ โคตรเลิศเลยอะ งานเงิน connection คู่แท้ รับพลังงานไปค่ะ ขอให้คุณรักตัวเองเลือกตัวเองเคารพตัวเอง และตั้งใจในการโฟกัสกับอนาคตของคุณ ทุกอย่างดีๆอย่างนี้มันจะอยู่ในมือคุณแน่นอน